SM เซอร์ไพรส์เปิดตัว Girl on Top Girl Group กลุ่มใหม่ที่รวม 7 ตัวแม่ของค่ายเน่นำทีมโดย BoA แล้วก็ต่อด้วย taeyeon แล้วก็ hyoyeon นะฮะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่ารักก็คือ wendy main ผมในเลเวลผมเลือกได้แล้วก็ seulgi นะฮะ แล้วก็ <laughs> karina กับน้องหนาว ทุกวันนี้ก็ยังเลือกไม่ได้ ถามว่ารักใครมากกว่ากันก็บอกไม่ได้นะครับ แต่ผมก็รัก karina แต่ผมก็รักน้องหนาวเหมือนกัน เนี่ยมันยังเลือกไม่ได้ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับ Girl on Top เนี่ยก็เป็น stage พิเศษนะครับที่ทาง SM เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะจัดเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ฟรีนะครับของ SM Town ที่จัดไปเมื่อวันที่ 1 มกรานะครับแล้วก็วันที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการปล่อยเป็น stage ออกมาให้เราได้รับชมกับรับฟังกัน ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามากเพราะว่าอย่างของไอดอลกลุ่มชายที่รวมหลาย ๆ วงก็จะเป็น Super M ของกลุ่มหญิงเนี่ยก็เพิ่งมีก็เป็น Girl on Top อ่ะพร้อมแล้วนะ เราก็ไปดูกันเถอะกับ Step Back Stage Video วิ วิ <laughs> ใครนะ อุ้ย ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ BoA โอ้ย seulgi เอ้า taeyeon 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 เป็นดนตรีมันแปลกๆอุ้ย ผมรัก wendy โอ้โหสูงเลยขนาด โอ้โห น้องดูลองหน้าชิลมาก ควรจะใส่ inner กันหน้าหน่อยไหมเสียงสูงขนาดนั้น ไป มีความจักรวาลกาแล็กซี่อยู่ข้างหลัง เฮ้ยทำไม BoA ยังสวยอยู่เลยอะ อุ้ยผมก็เต้นได้นะ แล้วมันดนตรีมัน hyoyeon เป็นคนที่เอา เจ้าของค่ายมาออก TikTok ได้อะเนาะ เขายังสวยอยู่เลยอะ BoA อุ้ยเป็นนี่ ดนตรีมันแปลกมาก โอ้สวยมากเลย กินอะไรเข้าไปแพยอนขาวแล้วขนาดนั้น ไปน้องหนาว ใส่สีแดงแล้วขึ้นมากเลย ความควีนอะแต่ taeyeon แบบใส่สีดำขึ้นมาก สวยมาก โอ้ตายตายตายแม่ แม่ยังโอ้โหโคตรสวย ปาด ดนตรีมันแปลกมากเลยเว้ยจังหวะดนตรีอะไรก็ไม่รู้อะ โปรดิวเซอร์ก็สรรหาทำดนตรี ดูดิ ตู่หวือหวือหวือ คิดได้ไงวะ ก็ ว้าวเบรกแดนนะครับ เป็นแบบท่อน bridge ให้เต้น เป็นเจ้าแม่นะ hyoyeon เขาเป็นสายเต้นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้สวย สวยเกินโอ้ย ขึ้นสูงขนาดนั้นทำหน้าให้ทรมานกว่านี้ก็ได้นะไม่ว่าหรอก wendy สวยมาก กูเกลียดดนตรีได้ไหมเนี่ย แปลกหูมากเลยแต่ <laughs> ดีก็ดีแหละ แล้วทำเป็นเมโลดี้ได้เนาะ อะไรวะเนี่ย ตึงดึงดึงดึงไม่ใช่ดนตรีอะไรวะเนี่ยตุ๋ยหยุยหยุยหยุยอะไรวะเธอจะเปิดวงการทำนองแบบใหม่ๆอะไรใหม่ๆตลอดเวลาไม่ได้นะบางทีก็ปรับตัวตามไม่ทันนะแต่ก็พยายามจะเข้าใจแหละนะความ SM นะก็ดีนะครับนอกจาก Super M แล้วก็ต้องฝากตัวกับ Girl on Top แล้วแหละ เอาทุกคนมัดรวมกันเลยมา <laughs> กูไม่เลือกใคร <laughs> รักทุกคนเลยจะมีคนคิดเหมือนผมไหมที่รู้สึกแบบคือ stage มันดีนะภาพต่างๆดีทุกคนคือ visual อะแต่เกลียดดนตรีเกลียดในที่นี้คือไม่ได้เกลียดแบบไปทางลบอะแต่เป็นความรู้สึกแบบเกลียดแบบเกลียดอะ <laughs> มันก็ดีนะมันใหม่มากจนงงว่าแบบดนตรีแบบนี้มึงก็ทำเป็นเมโลดี้ได้เหรอวะให้คนร้องให้เป็นคีย์ที่แบบเจ๊เป้วโอ้โหเหรอวะก็ได้เหรอได้ก็ได้อ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดไงประมาณนี้นะครับผมหวังว่าเขาจะออกอะไรใหม่ๆมาให้เราติดตามเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ